สวัสดีครับ พี่น้องชาวสวนปาล์มทุกท่าน วันนี้ ดี อาร์ การเกษตรทีวี ก็มีบทความดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ ซึ่งมาในหัวข้อเรื่อง การเลือกต้นกล้าปาล์มน้ำมันครับ การเลือกสรรต้นกล้าพันธุ์ปาล์มน้ำมันไปปลูกในสวน เกษตรกรชาวสวนปาล์มควรพิจารณาดังต่อไปนี้ หนึ่ง แหล่งจำหน่ายพันธุ์ปาล์มน้ำมัน ชาวสวนปาล์มน้ำมันควรแสวงหาความรู้ในเรื่องพันธุ์ปาล์มด้วยตนเอง อย่าให้ผู้ใดมาชี้นำ เพราะว่าเป็นผลประโยชน์ในระยะยาวของเจ้าของสวนเอง สอง ให้ความสนใจกับผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์เพื่อการจำหน่ายเป็นการค้า ดูความชำนาญของผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ ระยะเวลาการเริ่มทำการผลิต เมื่อนำเมล็ดพันธุ์ออกจำหน่ายให้กับแปลงเพาะพันธุ์ปาล์ม เพราะว่าคุณภาพเมล็ดพันธุ์เป็นปัจจัยหนึ่งในการทำให้ปาล์มน้ำมันลูกดก แม้ว่าไม่เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราเรียกทั่วไปว่าเมล็ดพันธุ์ใต้โคน ซึ่งผู้จำหน่ายเมล็ดพันธุ์หรือจำหน่ายต้นกล้าปาล์มน้ำมันอ้างถึงนั้น เมล็ดพันธุ์ที่เป็นลูกผสมเทเนอร่าดีคูณพีของผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์แต่ละราย จะมีคุณภาพดีเท่าเทียมเหมือนกันทั้งหมด ผู้ทำการผลิตเมล็ดพันธุ์อาจผลิตเมล็ดไม่ได้มาตรฐานในประการต่างๆ ก่อให้เกิดการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์คุณภาพต่ำไปสู่ผู้ประกอบการแปลงเพาะพันธุ์ต่างๆ ซึ่งผู้ผลิตเมล็ดจะอ้างสรรพคุณของเมล็ดตนเองวิเศษกว่าคนอื่น ให้ผลผลิตต่อไร่สูง ให้เปอร์เซ็นต์น้ำมันสูง เป็นต้น เชื้อพันธุ์สายพันธุ์ ความแปรปรวนของพันธุกรรม ความผิดพลาดในขณะการผสมเกสร การบริหารการจัดการของผู้ผลิตไม่ได้มาตรฐาน หรือว่าต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มีอายุมาก แก่เกินไปที่จะนำมาผลิตเมล็ดพันธุ์เพื่อจำหน่าย เป็นต้น สาม ให้ความสนใจกับผู้จำหน่ายต้นปาล์มน้ำมันว่ามีประสบการณ์มากน้อยเพียงใด ความเป็นมืออาชีพทุกอาชีพต้องสะสมประสบการณ์องค์ความรู้ต่างๆ การทำแปลงเพาะพันธุ์ปาล์มเพื่อจำหน่ายต้นกล้าปาล์มน้ำมันก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าทุกคนทำได้ดีเหมือนกันหมด อย่างเช่นผู้ประกอบการแปลงเพาะพันธุ์ปาล์มจะต้องมีทำเล สถานที่หรือแปลงเพาะติดกับแหล่งน้ำธรรมชาติ หนองคลองบึงแม่น้ำ เพื่อสามารถใช้น้ำให้น้ำแก่ต้นกล้าปาล์มน้ำมันได้ตลอดปี ทำให้ต้นปาล์มน้ำมันที่ผลิตเพื่อการจำหน่ายมีความแข็งแรงสมบูรณ์ ลูกดก กระบวนการเลี้ยงดูต้นกล้า การจัดการเรื่องน้ำดินปุ๋ยอย่างมีคุณภาพ ขณะเดียวกัน เจ้าของแปลงเพาะพันธุ์ปาล์มเอง ก็ต้องหมั่นเอาใจใส่คัดทิ้งต้นกล้าปาล์มน้ำมันในแปลงเพาะพันธุ์ปาล์มน้ำมันของตนก่อนจำหน่ายให้แก่ผู้ซื้อก่อนเสมอ แม้ว่าจะซื้อเมล็ดพันธุ์ลูกผสมมาเพาะแล้วก็ตาม ความผิดปกติที่เป็นสาเหตุให้ผลผลิตต่ำย่อมเกิดขึ้นเสมอ สาเหตุประการแรกมาจากผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ ซึ่งเกิดจากความผิดพลาดด้วยหลายปัจจัย ประการที่สอง เกิดจากการเลี้ยงดูต้นกล้าปาล์มน้ำมันของเจ้าของแปลงเพาะเองเช่นกัน จากแหล่งที่มาของต้นกล้าปาล์มน้ำมันผิดปกติ ทำให้ต้นกล้าปาล์มที่นำไปปลูกแล้วลูกไม่ดกนี้ ซึ่งมีที่มาจากสองประการข้างต้น ผู้ซื้อต้นกล้าปาล์มน้ำมันจึงต้องรู้เรื่องการคัดต้นกล้าปาล์มน้ำมันทิ้ง หรือไม่ยอมซื้อต้นกล้าปาล์มน้ำมันต้นที่ผิดปกติจากผู้ขายต้นกล้าปาล์มน้ำมัน ซึ่งต้นกล้าปาล์มน้ำมันผิดปกติได้แสดงเป็นภาพ เป็นสองช่วงดังต่อไปนี้ หนึ่ง การคัดทิ้งช่วงเมล็ดเริ่มปลูก อายุ สามถึงสี่ เดือน ปลูกในกระบะหรือถุงดำเล็ก ลักษณะผิดปกติ ช่วงเริ่มปลูกเมล็ด มีลักษณะใบบิดเบี้ยว มีลักษณะต้นแหลม ใบหยิกงอ ใบม้วนย่น ต้องคัดทิ้งก่อนนำต้นกล้าไปปลูกในถุงใหญ่ สอง การคัดทิ้งช่วง สี่ถึงสิบสอง เดือน ต้นกล้าปาล์มน้ำมันในถุงใหญ่ ลักษณะผิดปกติ ต้นแคะแกรน ใบแหลม สูงชะลูด มุมใบแคบ ใบเรียวแคบ สรุปการคัดเลือกต้นปาล์มน้ำมันไปปลูก มีความสำคัญยิ่ง ชาวสวนปาล์มต้องถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ จะต้องปฏิเสธไม่ซื้อต้นกล้าปาล์มน้ำมันที่มีลักษณะผิดปกติ และพิจารณาได้ว่าสาเหตุต้นกล้าผิดปกติ เกิดขึ้นได้จาก หนึ่ง ผู้ผลิตเมล็ดที่จำหน่ายให้แก่ชาวสวนปาล์มและผู้ประกอบการแปลงเพาะพันธุ์ปาล์ม สอง เจ้าของแปลงเพาะพันธุ์ปาล์มที่มีการบริหารจัดการแปลงเพาะพันธุ์ปาล์มไม่ได้มาตรฐาน ขอขอบคุณบทความดีๆจากดร.อดุลย์ ลือชัย หุ้นส่วนผู้จัดการ หจก.ดี อาร์ การเกษตร หจก.ดี อาร์ การเกษตร จำหน่ายต้นกล้าปาล์มน้ำมันพันธุ์ดี นำเข้าจากประเทศคอสตาริกา ตั้งอยู่ที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า ศูนย์ ห้า หก แปด เก้า และอย่าลืมช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ DRTV ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ